สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจิกันอีกเช่นเคยค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ Freestyle Channel Family ค่ะ ยังอยู่กับ อาจิแล้วก็การออกกำลังกายค่ะ ในแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือค่ะ 30 วันค่ะ เพื่อไม่เป็นการให้เสียเวลาไปทำการออกกำลังกายไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ ลงมาเลยค่ะ ท่าแรกก็จะเป็น heel touch ค่ะ เหมือนเมื่อวานเลย
Ready to go. The next, please do this on a mat.
มาค่ะ เตรียมพร้อม
Heel touch loose 26 second 3 2 1 Start. Keep your neck in a natural position. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
ท่าต่อมาจะเป็นท่านี้ค่ะ ท่านี้ กางขาออกไป ก็ท่านี้ค่ะ จะได้ในส่วนของขาเยอะมากๆเลยค่ะ เราเตรียมไว้เลยก็ได้เนาะ มาค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวกัน
Adductor stretch in standing 30 second 3 2 1 Start. Exhale as you lower your body and keep breathing normally as you hold the stretch. Half the time. 3 2 1 Take a rest. The next, please stand in front of a wall.
ต่อไป เป็นนี่ค่ะ Wall push up ค่ะ 20 วินาที ตอนนี้เป็น 30 วินาทีแล้วค่ะ เราก็ไปจำแต่ตัวเลขเดิมเนาะ มาค่ะ เตรียมตัวกัน
Wall push up 30 second 3 2 1 Start. Inhale when bending your arm, and exhale when stretching them out. Half the time. 3 2 1
โอเค
Take a rest.
ท่าต่อไปกันค่ะ เป็นท่านี้ค่ะ จะได้ช่วยตรงหน้าท้องล่างแล้วก็ส่วนก้นค่ะ เพราะว่าเวลาเราดันขึ้นเราจะเขม่าก้นแล้วก็เขม่าท้อง
Boat bridge
มาค่ะ
30 second 3 2 1 Start.
ช้าๆค่ะ
Keep your feet around shoulder width apart. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
ท่าต่อไปค่ะ จะเป็น Crab Overhead ค่ะ นี่ท่านี้ก็เราจะได้ทำเบาๆ ก่อนที่เราจะไปเจอท่าหนักๆกันค่ะ ท่าที่ 5 ของเซต Full Body Workout ค่ะ
Crab overhead 30 second 3 2 1 Start. Keep your arm straight during the exercise. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
ต่อไปเป็นท่าแพลงค่ะ ลงมาเลย ในเซตสุดท้ายและท่าสุดท้ายของเซตแรก มาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อ ABS Walkout ค่ะ
Plank 36 second 3 2 1 Start. Tighten your core and gluteus. Half the time. 3 2 1.
โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ในส่วนของ ABS Walkout กันค่ะ มา
Congratulations. Ready to go.
ไปเตรียมตัวกันเลยค่ะ จะได้ไม่ต้อง นี่นานเนาะ เราจะได้ไปโฟกัสที่ถูกจุดด้วย จะเป็นอันนี้
High stepping 30 second 3 2 1 Start. Do it as fast as you can. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
มา ท่านี้สุดยอดเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็น Jumping Jack ค่ะ
Jumping jack 30 second 3 2 1 Start. If you feel it's too easy, jump as high as you can. Half the time.
3 2 1 Take a rest.
ต่อไปเป็น
Please do it on a mat.
Leg twist ค่ะ มองเห็นอาจิไหม ก็จะเป็นท่านี้ นี่ค่ะ เราก็จะนอนลงไปแบบนี้ค่ะ <laughs> ติด แล้วก็ชันขาขึ้นค่ะ เหยียดแขนไปสองข้าง แล้วก็ซ้ายขวา
Bent leg twist 26 second 3 2 1 Start. Please keep your knees at a 90 degree angle. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
ต่อไปเป็น reverse crunch ค่ะ แต่ reverse crunch ของเราก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อวานเราทำท่านี้ไปเนาะ แล้วก็จะเป็นท่านี้ค่ะ วางขาออกไป แล้วก็แบบนี้ทำช้าๆค่ะ เอามือซ้ายขวาเราค่ะ สอดประสานกันที่ท้ายทอย จับท้ายทอยไว้แล้วก็ดันตัวขึ้นค่ะ
Reverse crunches 30 second 3 2 1 Start. Try to touch your knees to your nose. Half the time.
ให้ใกล้ที่สุดค่ะ
3 2 1 Take a rest.
กลับมาที่ท่าแรกค่ะ เป็น heel touch รอบนี้จะทำไป 26 วินาทีค่ะ รอบที่แล้วเราทำไปกัน 30 วินาทีเนาะ ยังนอนอยู่ที่เสื่อค่ะ
Heel touch 26 second 3 2 1 Start. Keep your lower back on the floor. Half the time.
3 2 1 Take a rest.
ต่อไปก็จะเป็น cross over crunch ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนเมื่อกี้แต่จะสลับซ้ายขวาค่ะ สลับท่ากัน เป็นแบบนี้ จับท้ายทอยแบบนี้ค่ะ แล้วก็สลับ วางเท้าปลายเท้าให้ไกลที่สุดค่ะ แล้วก็ตั้งเข่าขึ้น
Crossover Crunch 20 Second 3 2 1 Start.
แบบนี้เลย
Your neck shouldn't feel sore. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
เมื่อกี้เป็นท่านั้นแล้วเนาะ ต่อไปจะเป็นท่านี้ค่ะ เหมือน bicycle crunch เลย แล้วก็ต้องค่อยๆเนาะ เป็น bicycle crunch เลยค่ะ โอเค ไม่เหมือนเลย <laughs> เป็นเลย เดี๋ยวเตรียมตัวค่ะ
Bicycle crunches 20 Second 3 2 1 Start.
ทำช้าๆนะคะ
Put your hand behind your ear. Don't interlock your finger. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
ต่อไปเป็น burpee ค่ะ ท่าที่8แล้วเรามาครึ่งทางแล้วค่ะ วันนี้ก็ทำเหมือนเดิม 16 ท่าค่ะ แต่บอกว่าวันนี้คือเหงื่อเยอะมากๆเลยค่ะ ต่อไปจะเป็น burpee กัน
Modify Burpee 30 Second 3 2 1 Start. You shouldn't feel strain in your back and shoulder. Half the time.
3 2 1 Take a rest.
ต่อไปกลับมาที่ท่า twist ค่ะ จะได้มองเห็นกันเนาะ เป็นท่า twist
Bent leg twist 20 second 3 2 1 Start. This exercise target your core muscle. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
เป็น reverse crunch ค่ะ เป็น reverse crunch 26 วินาที
Reverse crunches 26 second 3 2 1 Start. You shouldn't feel too much strain in your neck. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
ต่อไปเป็น heel touch ค่ะ เหมือนเมื่อคืนนอนคอตกหมอน <laughs> ปวดคอข้างขวา ไปกันค่ะ เตรียมตัวเลย โอ้ ตอนนี้คือตัวเหนียวมาก เบิร์นสุดๆแล้วค่ะ
Heel touch 20 second 3 2 1 Start. It's a great exercise for all of your abdominal muscle. Half the time.
3 2 1 Take a rest.
ต่อไปก็จะเป็นคล้ายๆ reverse crunch ค่ะ แต่ก็จะเป็นแบบสลับซ้ายขวา เตรียมตัวค่ะ
Crossover Crunch 20 Second 3 2 1 Start. Raise your upper body to bring your elbow toward your knees. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
ต่อไปจะเป็น bicycle crunch ค่ะ วันนี้คือจะยืนน้อยมาก
Bicycle crunches 20 Second 3 2 1 Start. Tighten your abdominal. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
ไปค่ะ เดี๋ยวเหลือ3ท่าสุดท้ายแล้ว ก็จะเป็นท่านี้ค่ะ คอบราค่ะ ไปกัน เตรียมตัวค่ะ
Cobra Stretch 30 Second 3 2 1 Start. This exercise stretches your abdominal. Half the time.
3 2 1 Take a rest.
ไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป เหมือนกับ leg twist เนาะ แต่เราจะเป็น เหงื่อค่ะ ในส่วนที่จะเป็นค้างไว้เนาะ จะเป็นข้างซ้ายก่อนค่ะ 30 วินาที เมื่อวานนี้ 20 วิเนาะ วันนี้ก็จะทำเพิ่มอีก 10 วินาที
Lying twist stretch left 30 second 3 2 1 Start.
ค้างไว้เลยค่ะ ข้างซ้ายก่อนนะ
You shouldn't feel any pain. Half the time. 3 2 1 Take a rest.
ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ จะไปทางด้านขวากันค่ะ ใครไม่ต้องการรอหรือไม่อยากพัก skip ได้เลยนะคะ เกือบ ทุกท่าเลยสามารถ skip ได้เลย เลื่อนไปได้เลยค่ะ
Lying twist stretch right 30 second 3 2 1 Start. Breathe regularly. Half the time. 3 2 1.
โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ กับการออกกำลังกายวันนี้กันค่ะ
Congratulations.
วันนี้ทำไปทั้งหมด ก็ ประมาณเกือบ 20 นาทีค่ะ เพียงแค่ออกตามนี้ง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะได้หุ่นแบบนี้เลย ควบคุมอาหารการกินกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ที่อาจิย้ำทุกครั้งเลยว่า อย่าลืมทานอาหารที่มีโปรตีนกันด้วยค่ะ เพื่อจะได้สร้างแซมส่วนที่เราทำการออกกำลังกายไปค่ะ ใครชอบคลิปวิดีโอในการออกกำลังกายของอาจิค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอาจิกันด้วยนะคะ พบกับอาจิใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เหงื่อค่ะเหงื่อ